สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามีรถเก๋งเข้าใหม่มารีวิวให้คุณลูกค้าดูอีก 1 รุ่นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นคิวของตัว Eco Car นะครับที่เป็นซีดาน 4 ประตูนะครับก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับ TOYOTA YARIS ATIV นะฮะ 1.2 ตัว E นะครับซึ่งว่าตัวที่เป็นทั้งมีตัว 5 ประตูนะครับแล้วก็เป็นตัว 4 ประตูแบบนี้ที่ร้านเรามีลูกค้าสนใจกันเยอะมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า Eco Car เนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ในการใช้งานของ คนในเมืองนะครับหรือว่าการขับขี่นะฮะหรือว่าการขับขี่ทั่วไปนะครับทุกอย่างเนี่ยมันตอบสนองตรงนั้นได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะฮะแล้วก็ความน่าใช้ของตัว ATIV คันนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้เป็นเครื่อง 1,200 นะครับเป็นตัว E รองท็อปนะฮะเป็นตัวรองท็อปนะครับตัวรถสีเทาเดิมโรงงานปี 2018 นะฮะรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าตัวบอดี้เนี่ยตัดต่อกฎหมายไม่มีแน่นอนแล้วครับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยกริบแน่นอนนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยนะครับตัวกันชนหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมนะฮะไฟหน้านี่ก็เป็นหลอดฮาโลเจนเดิมๆโรงงานอยู่นะครับจริงๆเนี่ยตัว E เนี่ยเราสามารถเสริมเข้าไปได้อีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเราจะสับไฟหน้าเดิมนะฮะใส่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light ตัดหมอกคู่หน้าอะไรเงี้ยมันสามารถอัปเกรดเสริมเข้าไปได้อีกนะครับจริงๆของตัว E นะครับหรือว่าของ Toyota เนี่ยรถเก๋งของ Toyota เนี่ยนะครับมันถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยเฮ้ยงบสักนิดสักหน่อยนะครับเราเก็บตังค์พอสักประมาณนึงนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยหล่อนะฮะหรือว่าแต่งเติมเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ได้นะครับส่วนของตัวด้านหน้านะครับก็เป็นเดิมๆเลยนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับอย่างที่อ่านบอกนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการแบบออปชั่นตัวเยอะหน่อยจริงๆมันสามารถอัปเกรดเสริมได้เลยแต่ถ้าเกิดใครอยากให้ทางร้านทำให้นะครับมีการเก็บส่วนต่างนะครับแต่ว่าเป็นราคาที่คุณลูกค้ายอมรับได้แน่นอนนะครับตรงนี้ถ้าเกิดสนใจเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะฮะคือในส่วนของเรื่องของแต่งนะครับเรื่องของแต่งนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับซีดาน4ประตูเนี่ยตัว Yaris ATIV เนี่ยนะครับมันได้รับความนิยมในกลุ่มของ ทุกเพศทุกวัยค่อนข้างที่เยอะมากนะครับยอดขายนะฮะ3ปี 90,000 กว่าคันนะครับอันนี้เอาตัวก่อนที่จะมีปี 2020 ที่เพิ่งผ่านมานะครับเอาตั้งแต่ตัวปีที่เพิ่งออก ATIV มานะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะฮะก็จะเป็น 1.2 ลิตรนะครับ3สูบเรียงนะฮะตัวเครื่องสวยนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะคานหน้านะครับแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับซึ่งเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ยนะครับหรือว่าในการขี่ทรงตัวของตัวรถเนี่ยทุกอย่างเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะครับฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับตัวฝากระโปรงนะฮะรอยอาร์คอะไรต่างๆนี่เดิมๆโรงงานเลยนะครับตัวหัวนงหัวน็อตนะฮะสติ๊กเกอร์มกนะครับคันนี้ประวัติเช็คศูนย์ได้นะครับคุณลูกค้าถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการให้ทางร้าน เอาตัวรถไปเช็คศูนย์ด้วยเพื่อความสบายใจนะครับตรงนี้เราสามารถทำให้ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องให้เราเช็คประวัตินะฮะหรือว่าตรวจเช็คศูนย์ในเรื่องวงเร่งไมล์ตัวเครื่องอะไรอย่างนี้เรายินดีทำให้นะครับหรือว่าจะเป็นบริการตรวจรถยนต์มือ2นะครับ344 จุดจาก Google Inspection นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการให้ตัว Yaris ATIV คันนี้ตรวจบริการตรงนั้นนะครับเพื่อความสบายใจนะครับตรงนี้เราก็สามารถทำให้ได้นะครับเพราะว่าพอเวลาเขาตรวจอะไรให้เราเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัว QR code เราสแกนได้เลยนะครับแล้วเราก็จะดูว่าเฮ้ยตัวด้านหน้ากี่คะแนนด้านข้างกี่คะแนนนะครับแต่เบื้องต้นนี่ผมรับประกันได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับผมรถสวยนะครับในส่วนของตัวเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดิมๆนะฮะใครต้องการแต่งเติมยังไง 1,200 เนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับเทคโนโลยีมันไปขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ 1,200 ก็แรงได้ 1,200 ก็หล่อได้ 1,200 ก็เท่ได้นะครับแล้วผมบอกเลยว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นตัวสไตล์แบบซีดาน4ประตูด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อดีกว่าครับในส่วนของตัวด้านข้างนะครับตัวสีด้านข้างนะฮะสีเทาเดิมโรงงานนะครับอันนี้มันเป็นสีเทาแบบเทาปกตินะครับจริงๆเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวที่เป็นสีเทาดำนะครับสีขาวสีนู้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคันนี้เนี่ยเป็นตัวสีเทาที่เป็นเทาธรรมดานะครับอันนี้ก็ให้คุณลูกค้าแยกแบบนี้ดีกว่านะครับส่วนตรงล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กอลอยนะครับเดิมๆโรงงานขอบ15นะครับแล้วก็ยางเนี่ยเป็นปี 2018 นะครับตรงนี้เนี่ยดอกยางยังเหลือเยอะนะครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะฮะตัวล้อแม็กอะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวซีรีส์เดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยมันจะมีคำถามจากคุณลูกค้าเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะถ้าเกิดเขาต้องการเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งล่ะพวก TE 37 RPF1 RE 30นะฮะลายไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นขอบ 15 ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการให้ทางร้านใส่เพิ่มด้วยหรือว่าคุณลูกค้าอยากได้ล้อแม็กด้วยอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีนึงนะครับเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีนึงนะครับแต่จริงๆเนี่ยตัวทรงรถแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้เดิมๆมันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดนะครับสำหรับตัวยาริสเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัว body นะครับมันจะอ้วบอวบๆท้วมๆสักนิดนึงนะครับตัวรถมันก็จะดูสวยหรูหราของมันที่ออกมาจากเดิมๆโรงงานอยู่แล้วนะครับจริงๆเอาใส่เป็นเดิมๆแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราเน้นใช้งานแต่ถ้าเกิดเราต้องการหล่อขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับใส่เป็นล้อแม็กจัดทรงตัวรถอย่างนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับในส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับอันนี้มีตัวกันสาดนะฮะติดให้มาจากป้ายแดงแล้วนะครับตัวมือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านข้างไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับแต่จริงๆอย่างที่ผมบอกนะครับพวกรถเก๋งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Honda หรือว่า Toyota นะครับ part หรือว่าชุดตรงชุดแต่งอะไรของเขาเนี่ยมันมีรองรับอยู่แล้วถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจเนี่ยลองดูในสื่อโซเชียลมีเดียก่อนได้นะครับตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันปีใหม่ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับราคาไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อนะครับ เราจะเห็นในมุมมองของตัวที่เป็น 5 ประตูกันเยอะนะครับคราวนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยมันเป็นตัว 4 ประตูซีดานนะครับเป็นตัว Yaris ATIV นะฮะฝาท้ายสวยนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับโคมไฟท้ายนี่ก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะเหมือนตาคมกริบเลยนะครับสวยเลยไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโลโก้ตัว ATIV นี่สวยนะฮะเป็นเหมือนสีส้มนะฮะหยอดอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ส่วนโลโก้ของ Toyota ตรงนี้พวกอย่างอื่นเนี่ยก็เป็นตัวโครเมียมนะครับฝาท้ายเดิมถ้าเกิดเรามองในมุมของว่าตัว 5 ประตูเก็บของได้เยอะบรรจุของได้เยอะนะครับซีดาน4ประตูแบบนี้นะครับก็ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะครับจริงๆเนี่ยห้องบรรจุสัมภาระด้านหลังเนี่ยมันเป็นห้องบรรจุสัมภาระขนาดใหญ่เลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกกงพวกกล่องนะฮะซื้อของเข้าบ้านซื้อของกลับต่างจังหวัดนะครับหรือว่าย้ายเข้าย้ายของอะไรอย่างนี้สบายๆเลยนะฮะอันนี้พื้นที่มันเหลือเยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดด้านหลังนะครับห้องบรรจุสัมภาระด้านหลังนะฮะเราใส่ไม่พอแล้วนะครับด้านในยังใส่ได้อีกนะครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็ใส่เป็นด้านในด้วยก็ได้นะครับในส่วนของตัวไฟเบรกตรงที่3เนี่ยจะอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับจะอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับช่วงลงช่วงล่างนะฮะเดิมๆนะครับอีกอย่างหนึ่งมีตัว safety ให้2จุดนะครับก็คือเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ2จุดนะฮะด้านท้ายนะครับอันนี้ก็สำหรับคุณลูกค้าที่มาขับรถไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่นะครับเวลาถอยจอดเข้าซอกเข้าซอยอะไรแบบนี้นะครับยังไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่อันนี้ก็มีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนให้ใช้งานได้นะครับตรงนี้ก็เพิ่มความ safety ในการขับขี่ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับในส่วนของตัวรถด้านนอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเสาอากาศนี่ก็เป็นแบบเดิมๆนะฮะจริงๆมันสับเปลี่ยนได้เยอะนะครับของตรงของแต่งอะไรนี้มันมีรองรับเพียบเลยนะครับอันนี้คุณลูกค้าถ้าเกิดสนใจไงนะครับหรือว่าอยากให้ทางร้านเราเพิ่มเติมยังไงมาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับอยากจะแนะนำให้คุณลูกค้านะฮะลองดูเป็นตัวเครื่อง 1,200 4ประตูคันนี้อีกคันนึงนะครับราคาถูกเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับแล้วก็ผ่อนสบายด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของตัวออปชันของตัว E บ้างนะครับ Yaris ATIV ในตัว E นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปแล้วกันนะครับในส่วนของภายในเนี่ยนะฮะกว้างนะครับนั่งสบายนะฮะเราขึ้นมาเนี่ยเรารู้เลยว่าในส่วนของทั้งคนนั่งข้างคนขับหรือว่าคนขับนะครับหรือว่าเบาะตอนหลังเนี่ยนั่งสบายทุกตำแหน่งแน่นอนนะฮะตัวรถมันกว้างมากเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยที่คุณลูกค้าส่วนใหญ่ชอบนะฮะในเรื่องของตัวถุงลมนิรภัยนะครับหรือว่าแอร์แบ็กเนี่ยมันมีให้ด้วยกันถึง7ใบนะครับถือว่า safety ตรงนี้เนี่ยผมว่าให้เขาให้มาเยอะมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ตัดด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินนะครับมันจะมีการตัดเย็บด้วยนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่หนังนะครับมันเป็นพลาสติกเหมือนพวกตัวยูรีเทนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว CD วิดีโอ MP3 นะครับตรงนี้สามารถเล่น FM AM นะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับรองรับบลูทูธนะฮะที่เสียบ AUX นะครับแล้วก็ USB นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบปรับอากาศเนี่ยเป็นแบบออโต้แล้วนะฮะก็จะมีตัวจอ LCD นะครับแสดงการแจ้งเตือนความแรงแอร์นะครับแล้วก็ตัวอุณหภูมินะฮะเพิ่มหรือว่าลดนะครับทีละ 0.5 องศานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งซ้ายนี่ควบคุมเกี่ยวกับการ เครื่องเล่นหมดเลยนะครับแล้วก็ฝั่งขวานี่กดเป็นปุ่มกดรับกดวางนะครับประมาณนี้โดยเบื้องต้นนะครับแล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะฮะฝั่งด้านขวานะฮะฝั่งด้านขวาของคนขับนะครับก็จะมีปุ่มตัวปิดเซ็นเซอร์แจ้งเตือนถอยหลังนะครับมันปิดมันเปิดได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว TRC นะครับหรือว่า EVSC นะครับระบบกันล้อหมุนฟรีอะไรอย่างนี้ของพวกอีโคคาร์รุ่นใหม่แบบนี้นะครับมันมีขึ้นมาเยอะนะครับอย่างเช่นตัวระบบช่วยขึ้นทางลาดชันระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับอะไรประมาณนี้ส่วนกระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับแต่จะออโต้ฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ตัว central lock อะไรอย่างนี้มีให้ครบเลยนะครับเรือนไมล์นะฮะสวยนะครับแล้วก็ส่วนตัวเกียร์นะครับเป็น 1.2 นะครับเกียร์ออโต้แบบ CVT นะครับ CVT นี่ถ้าเกิดคุณลูกค้าเล่นในส่วนของตัว CVT ที่เป็น 1,200 มาก่อนอยู่แล้วน่าจะรู้กันดีนะครับพอเวลาในช่วงของการออกตัวแรกๆเนี่ยมันอาจจะหนืดสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเครื่อง CVT นะครับและเป็น 1.2 ด้วยนะครับมันอาจจะหนืดสักนิดนึงนะครับมันช่วยในการ smooth ของการขับขี่นะครับพอเวลาเราเปลี่ยน 1 ไป 2 2 ไป 3 นะฮะมันจะไม่ติดมันจะไม่สะดุดนะครับมันจะ smooth ยาวไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นแบบคุณลูกค้าที่อยากหารถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งนะครับผู้หญิงหรือว่ากลุ่มนักศึกษาทั่วไปนะฮะหรือว่าทุกอาชีพนะครับสนใจอยากจะออกค้นใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่เคยขับรถอะไรมาเลยนะฮะผมว่าออโต้ CVT ตรงนี้เนี่ยมันช่วยในการขับขี่เยอะมากนะครับเพราะว่าสมมติว่าเราจะตกใจอะไรอย่างนี้1ไป 2 บางทีมันจะมีการดืดอะไรอย่างนี้บ้างนะครับแต่นี่มันจะ smooth กับตัวการขับขี่ไปเลยนะครับ ส่วนตัวกระจกนะฮะแต่งหน้านะครับมีทั้งฝั่งคนขับและก็ฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับอีกอย่างเนี่ยสำหรับคันนี้นะครับเราจะมีตัวกล้องหน้ารถนะฮะของ Toyota แท้นะครับมูลค่า 6,000 บาทนะครับอันนี้ก็ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่เอาก็ได้นะฮะตรงนี้นะครับไม่เอาก็ได้แต่จริงๆผมว่าเอาไว้ก่อนดีกว่าครับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ต้องติดกล้องหน้ารถเหมือนกันหมดแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะกำมะหยี่นะครับแล้วก็มีการตัดด้วยตัวเส้นลายตารางอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่มความสวยงามภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแบบคร่าวๆนะครับตัว book service อะไรงี้ครบหมดนะฮะเกะอยู่ด้านหน้านะครับอย่างที่ผมบอกตัวรถเนี่ยประวัติเช็คศูนย์ได้นะครับรถสวยเดิมโรงงานนะฮะเราพยายามนะครับคัดสรรรถเก๋งให้คุณลูกค้าเนี่ยได้มีตัวเลือกสรรให้เยอะมากที่สุดนะครับบางทีอาจจะชอบใน segment ของตัว 1,500 นะครับ 1.6 Altis นะฮะหรือว่า 1,200 ของตัว Yaris นะครับเราพยายามให้มีตัวรถ ให้เยอะนะครับและก็หลากหลายนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าได้มีตัวเลือกที่ได้เลือกเยอะนะครับแล้วก็จะไม่เบื่อด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะครับมาทดลองขับคันนี้ได้นะครับมาดูตัวรถที่ร้านได้หรือว่าพาเพื่อนนะฮะหรือว่าช่างผู้เชี่ยวชาญมาดูกับคุณลูกค้าก็ได้นะครับเรารับประกันเลย Yaris ATIV คันนี้รถสวยนะฮะน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถดูอีกทีครับไปโอเคนะครับเราดูตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงไหนคุณลูกค้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงติดต่อนะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Toyota Yaris ATIV นะฮะ 1.2 ตัว E นะครับราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับ 399,000 บาทนะฮะได้ตัว 1.2 ที่เป็นซีดาน4ประตูแบบนี้ใช้งานนะครับรับรองว่าคุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครสนใจรีบติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับมาทดลองขับรถที่ร้านได้มาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับใครอยากเป็นเจ้าของนะฮะหรือว่าอยากออกรถใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากนะครับคายาริสเอทีฟหรือว่าที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเราตอบโจทย์ตรงนั้นได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยบางทีเราอาจจะมีรถคันเก่านะครับที่ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วหรือว่าเราใช้งานมานานแล้วอยากจะเอามาเปลี่ยนเป็นตัวรุ่นใหม่ๆบ้างนะครับก็เอาเข้ามา turn ที่ร้านได้นะครับถ้าเกิดตัวรถสวยนะครับเรามีราคาพิเศษให้อยู่แล้วแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้แดนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆให้คุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับต้องการดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ